วันนี้วันที่4มกราคมปศ2568เป็นวันที่3 3ที่ข้าพเจ้านายวิทยาปัญญาขอถวายเสียงสวดถวายายพระเสด็รพระฤาษีธรรมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ตูบาชันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติพระลึกได้มีสมาธิจับจอในกอดาบพียชนะในบทสดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ समानता चकवारे सो अत्रकंचंतू देवत्ता सतम मुनिवरच जासुनांतू सखामो कथं सखेतामे जो रूपे सेर शिखरतते तंतारिखे विमानेति फेरते चकामे तरुणकहने कहवतो मही कहते वमजयंतू देवतरथरो वैसमेयखा हम भतनखाति तांत तांतदिके ธัมมัติวันนักคารวะยามะทันตาธัมมัติวันนักคารวะยามะทันตาธัมมัสวันนักคารวะยามะทันตาปรดบูชาพระรัตนตาอิมินาสการะนะพุทธังอภิปุถัยามะอิมินาสการะนะธรรมังอภิปุถัยามะอิมินาสการะนะสังฆังอภิปุถัยามะปรดกาพระรัตนตาออัลรหังสมมาสัมพุทโธปการวะพุทธังปการวันตังอภิวาเทสวากะหะโตปการวตาธโมธรรมังนามาสะอัง โสภาติปนโนมากกว่าโตสรางมากกวสังโฆสาาังฆังนะโมบทสวดนามาการสิทธิคาถานโมตัสสะวะมาว่โตอาราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวะมาว่โตอาราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวะมาว่โตอาราโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดตรายตาระขัมภ์คัมภ์นะภาทา พุทธังสารนังัจฉามิทำมังสารนังัะฉามิสังคังสารนังัจฉามิทุติยปิพุทธทงสารนังัจฉามิทุติยปิมังสานังะมิทุติยปิสังคังสารนังฆะมิติยพททงสารนังฉามิตติยปิมังสานังะฉามิตปิสังคังสารนังัะฉามิบสสจจกริยาถาอาทิเมีสารนังยังพุทธเมสรนังวรัเอเตในสาจวเชสัติเมืันตสาปะทานติเมสนังยังตมโมเมสนังอังเอเต न सतवाचेन सतिमेहो तो सापथाने तिमे तनां संखोंमे सन्नवातम एतेन सतवाचेन सतिमेहो तो सापथाभूत बुद्धानुसति इति वितो भगव अरहं समसंभूत तो विथा चरण संमनो นางพุทโธภควาเตตบทธรรมานุสติทวากาโตภควตาตโมสันเอติโกะกาิโกเอปาสิโกภนัจโกปจัตตังเวติตมวงโยอิติบทสังฆานุสติตุปัติปันโนภควาโตสาวกสังโฆกชโยปัติปันโนภควาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยาติตาจัตตาริบุรุษยุคานิอัตถะ पुण्यसंभवको पुण्यसाबुखारा ऐताबकावतो सावकासंखो आहुनेयो बाहुनेयो ताकुनेयो अन्जरिगरनियो अनोतरा पुण्यसेतां लोकसा अति बोलतनंसु यानि धबुतानि समागतानि बुमानि वायानि वान्तानि गेलपेवाबुदातुमन्ना भवान्तु तथोमितकाचासुनंतु भसितं तथमानि धबुतानि सामेत फपेमेतं กอดุทมนุสิยาปชาญาทิวาตจรโตจะหอรันติเยบริณตธมายเนระขตะอัปปามัตยังเกวิตังอิทาวะหุรังวาสเกสุวายังระดัณังปณิตังนะโมสัมอัตถิตถาคตเทนิธัมเปียงวุฒรยานัณังปณิตังไอเตนะสเจนะสุวัทีโหนตุขายังเวราคังอมตังวปนิตังยะทัดยะ ยทัสยขคาทายมุนีตมาหิโตนาเตนะตะเมนะตะมันติปิจิอิธรรมปิธรรมเมระตนังปณิตังเตนะสเตนะสวาทิหนตุยามพุทเถโทบริวันนียตุจิสมาธิมานันตาริกันยามาหุสมาธินาเตนะสมโุนวิชิติอิธรรมปิธรรมเมระตนังปณิตังเตนะสเจนะสวาทิหนตุเยบุกุระธาตตังปัสสัท้าจตวริตันยุปนัยโหนติ

จะทมผีว่าจะพีอสัมประกปิโย่อทบะวังสัมบริสัวัฒิโยอริยสัจานิอเวจาปัสติอิธรมผีสังเครตนางวัีตังแต่นเจนสวาเทโหตูเยอริยสัจนะวิภาวนติคัมเพียรพันเยนสุเทสิตานิกินจาปิเทโหติปุสาปมมตานตปวังอันทะมะมาทียันติอิธรมสังเครตนาวัีตังแตนเจนสวาเทโหตุสหวสาธาสนา ตาปัทายาตาญาโสธรรมะชัหิตาภระวัติสกายาทิตาทิจิวิจิกิจเฉทันจารเซรามพทังวะเปียญาธาติกิจเฉทศตัหะบายะหิชาวิบปโมโตชาจารพิธานานิอาภะโพกตะโตอิทัมเปีสังเคระตัณงปนิตังเอเตนะสัจเจนสุวาติโหตุกินจชาปิโสกัมมังกโรติปาปังกเยนะวัจายุธะเจตสาวาอภะโพโสตัสสะอาเปปติ ทายาอภัมตาติทาปะทัสาวุตาอิทัมเสังเคระตัณงปณิเทนเชนวติหตวนาปภูมเพยยถาโพสัตตะเคกิมหานามเสะมจมิงกิมเหตุทมังธรรมาวรังอเทสยิานกมิปรม ይታያ ይታም ቢ ቡት ቴረድ አናግ ብን ይታ የተ ነስ አኖ ተሮ ታማ ወረም አ ቴሱ እየ ይታም ቢ ቡት जता यति के भवा समीन्ते කිය विषा अवििरोमिशांधानी पान्ते थ वाय था यां बची पौ इथमभेसගේ रधना වन्यता थ न्यन सुुवा तेह तो यानी ह यह जानी था पुतानी समागताने उम्मानी वायानी वानताणගේ तथा कथंख පමणो सपोितम पुठा नम कामासुवाते हो तो ยานิทัพพุทานิสมาคตานิบุมานิวายานิวันตาริเกตถาคตังเทวมโนสัพพชิตังธรรมะนามาตุวาติโหตุยานิทัพพุานิสมาคตานิบุมานิวายานิวันตาริเกตถาคตังเทวมโนสัพพชิตังสังขารนามาสฐานมาตุวัติโหตุปดันตานาติยะปริปอดย่อสัมภะโรคาวิม มุตโตสัมผาสันตาภาวะชิตโตสัมภาเวรามติทันโตนิโคโตจตุวังภาวะติบิโยวิวาชันโตสัพพะโรโภวินาศตุมเตภาวะปันโตุระโยสุภิธิกายุโภภาวะอภิวาทน์เนศเรศเนจังวุฒาวิจายโนจตารโุจามาวันตันติอายุปโนสุขังภารังปดอาทิตตะปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยอมเพระกว่ากิยายมเฮรอตีกิยาเสดสัตถิมิโูสัยเสสนะ ताम्रको पक्वां पिकुआ मंदेशी सपांग पिकोवे अधितांग किचापिकोवे सपांग अधितांग जकु पिकोवे अधितांग रुपां अधितांग जकु विन्यानं अधितांग जकु संपाद्शो अधितो यमितां जकु संपाद्तपत्ययो पचति वेतयेतां दुःखां दुःखां आतुकां आतुकां ताम्पियां अधितांग केनां अधितांग अधितांग राखां किन्ना त

द થ තුක ရી તගત ध ျ ત जा तो वा तो තු त धત ત ගना तो কিना thoહनाી dansशाद cho ම न स થව තුගේ ත था โยนะอิตาโรตาอิตาจุหังอัญญาณังอิติจุหังสัมปทโตอิทธิโตยะมิจุหังสัมปทาปทัญญาอุปทติเวทัยะสังทุกขังวาโลกังวาทุกขังมะสุขังวาจังเตอิติจังเกนะอิติจังอิติจังลောกะกิณังโสสกินังโมหะกิณังอิติจังสติยาชะวะระมะรณิเยโสเอหิปะริเทวะอิญญะทุกขังอิโทมะนะจะอยู่ไปยาจะหิอิติตันเตวะธัมมิกะโยอิติโตโพธะสัมปะอิติ အန္တရာဝိညာဏံဒိတံကံယေနမတောအတိတောယံမိတံကံယေသမ္ပတပတ္တိယောဥပဒတိဝေဒတိတံဒုက္ခံအတုကံအတုခာမသုခံဝါတံပိဒိတံကေနအတိသမအတိတံ라ခယုနာတောသက္ကိနော మో ဟကိနောတောခြားတိရာခြားရာမရနေသောကေဝိရチェဝိတုကေဟိကမနံ

นิปฺปนฺติเตโถตถาสัมปทาเปินฺติตยํเมตํโสตถาสัมภตฺตยาตฺติเวทายตํทุกฺขวาทุกวาทุกขามตมิเนตเตสมิงปนปินตตขันเทิเนตเตขานวิญญาเนปินปนตตขนสมภเสเนตมนขานสัมภตยาตเวทยตกวาทุกวาทุกขา မှသောကဝါတတမိပင်ပင်တတိယမဟာယပိနေပင်တတိယရစေတ္တိနေပင်တတိယဝါဉညာနေပင်ပင်တတိယဟံံပသက်ေပင်နေဝေရမိတ္တေဝံတပသက်ဝတ္ထယောပတ္တိဝေရဇတ် เวทายังกังวาทุกังวาทุกขามกังวาตะมิเนนติกายติปนเนตะโตัพเพสุปนปนติกายวิญญาณนนเปนติกายสััเเวนนติยิังายัมปันตปัยจติังทุกังทุกังทุกขามทุกังวาตะมิเนนติมนสมิปนะัมเมสุปนปนติมโนวิญญาณปนติมโนสััเปนติยิังมโนสัมปัตตะปะติเวย

Pot anata rakana sutang eva me sutang eka ke maya maka wakara nasiya wiyarati isi penanya nikata yadaroko maka wabanja से viku aman mata si rupang अतः anata rupan jahit sang vikawe ata apawi sana jitang rupang apa thaya sang wato ero pita Jalope ewe me rupang hoto ewe me rupang ma hoto ke yasama dekoh vikawe เอวังไม่รู้ทางโหตุเอวังไม่รู้ทงมาโหติเวทนาอนัตตาเวทนาจะยิงทังวิกเวอตาอภภาวิสานุญาตงเวทนาอภัตาญาติสังวัตติระเพธาจะเวทนายัเอว่รู้เวทนาโหตุเอวังไมเวทนามาโหสิสติสัมมาจิกรเวกเวทนาอนัตตาตตมเวทนาอภัตาญาติสังวัตตินิจภะพระพุทธเวทนายัเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหติสัญญานัตตาตัญญาใจทางวิเกเวอนัตตา

Wiyanang ngana ta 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 ma winyana ngapa ta yasang wa ta te yana sa ora wati winyane eba me winyana ngaho to eba me winyana ngaho se te tanggi meja ta bengawai rukang ni cawa ni cawa te yana tang mendeng yang tang tu tang wa tu tang tam te yang benar nganukang beko di nama tama tang ma samana pasi tong tang mama e to a matameng e to meja ta te no he tang ba te tanggi meja ni cawa ni cawa te yana tang. သာဗန္တေယံမနိတံုခังဝါတံ सुखं ဝါတိဒုက္ခंဓမ္မ ते ယံမနိတံုခังဒုက္ခंဣပလီနာမဓမ္မံကလံုတံသမ ानुपा သိတုံယတံမမဧတောဟမတမိကေတောမေယတေနောဟေတံဗန္တေ तंगी मजा वेदन जानीता वाने अनीचा वाति अनीचा भंते यम बनानी तं दुखम वातं दुखम वाति दुखम खामते यम बनानी तं दुखम समनुपासितो हे तां मम एतो हमतमी रो मेता जेनो हे तं भंते तंगी मजा वेदन जानी तावा अनीचा वाति अमिता पंते यम वनानि तंदुकं वातं दुकं वाते दुकं पंते यम वनानि तंदुकं

รูปังอติตานาคตาปจุปันนาอนยตังวาปิหิตาวาอุราลิตังวาสุโคมังวายนาวาปณนีตังวาญนทุเรศนิเกวาสัพพังรูปังในตังวามะเนโสหามัสมีนเมโสอันตาติเอวะเมตังยิสาภูตังสัมัมปัญญายาทันธรพมะญาติจิเวทนาอติตานาคตาปจุปันนาอนยตังวาปิหิตาวาอุราลิตาวาสุโคมาวายนาวาปณนีตาวายาทุเรศนิเกวาสัพพะ ወዳ နာเนတามမမနိသောဟာမသမေနမေသောန္တာတိเอဝเมသံယုถาပူတံကမ္မံဗญฺญาเยတံသဗ္ဗံย ాగ တိ ਸੰ จฺจာอตีตานากถาปจุปันนาอัญญตาวาพหิทธวาอุราหิตาวาสุคมาวายนะวาวนิตา

สามันปัญญายาทันถพังยงกินติวิญญาณาังอตีิตานังอัตาปจุปันนางังยตังวาอหิทธ,ธาวาหิตาวาทุขโวาหินังวาวันนี อานิตังวายันตุเรสันติเกวาตัพพังวิญญาณังเนตังวามมานิโสหัมมะทเมนะเมโตหันตาติเอวะเมธังยถาโพธังสัมมาปัญญายาธังสัพพังเยวังวะสัมมิกเวสุทธาวาลิสัมโฆโลกัสสีนปีนิปินทติเวทนายปีนิปินทติสัญญาเยปีนิปินทติสังขารเอโสปีนิปินทติวิญญาณะสัมมิปีนิปินทติ निपिन थांग विराचति विराका विमोचति विमोता समिं विमोता मिति यानं हो तिहि नाशाति विदितं बमोजरियं गतंगरणियं न भरं अथता याति भचाना तिति अथमवो चापकवा अन्तमना पञ्जवक्याभिगोपकवतो मासिथांग अभिनं तुमिमाने चावनेवो यलकना समिं पञ्यमने पञ्जवक्यानं पिकुनं अनुपाथाय असह्वेहिजित तान